ในวันที่ สอง กันยายนที่ผ่าน
We took it out, and you'll get to see that
มาเพนทากอนและโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมา
after this, uh, after this meeting is over.
ยอมรับการโจมตีเรือเล็กเป็นเรือผู้ต้องสงสัยขนยาเสพติดจากประเทศเวเนซุเอลาคาดว่าจะมุ่งเข้าสู่สหรัฐอเมริกา แรงระเบิดของจรวด missile มีความรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบเอ็ด คน สหรัฐอเมริกาได้แพร่ภาพลงในสื่อโซเชียลของโดนัลด์ทรัมป์เรือผู้ต้องสงสัยเป็นเรือสปีดโบ๊ทติดเครื่องยนต์ สี่ เครื่องทำความเร็วสูงสุดได้ หกสิบ นอตหรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากเรือออกจากชายฝั่งเวเนซุเอลาเข้าสู่ทะเลสากล สหรัฐอเมริกาที่สอดแนมเรือลำนี้ไว้อยู่แล้ว คาดว่าเป็นเครือข่ายของเทนเดอรากัว จากนั้นปล่อยโดรน เอ็ม คิว ไนน์ ขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ขึ้นบินวนรอบเป้าหมายบนท้องฟ้า เพื่อจับเป้าและส่งภาพแบบเรียลไทม์กลับฐาน และขอไฟเขียวจากทำเนียบขาว โดรน เอ็ม คิว ไนน์ จะล็อกเป้าด้วยระบบเลเซอร์ ส่งข้อมูลไปยังจรวด missile ที่ติดตั้ง เอ เอ็ม จี หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire แบบเรียลไทม์มีความเร็ว หนึ่ง มาคเป็นจรวดความเร็วสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากได้ไฟเขียวจากทำเนียบขาว จรวดจะถูกปล่อยออกจากโดรน เอ็ม คิว ไนน์ โดรนยังคงวิ่งตามเป้าหมาย track เป้าและส่งภาพเรียลไทม์กลับตลอดเวลา จรวดจะนำทางด้วยเลเซอร์ ถึงแม้เรือเล็กจะเป็นไฟเบอร์กลาสวิ่งด้วยความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งในทะเลซิกแซกไปมา แต่โดรน เอ็ม คิว ไนน์ จะ track เป้าตลอดเวลา ไม่ว่าเรือจะเลี้ยวไปทางไหน จรวด Hellfire ก็จะวิ่งตาม จนเข้าเป้าเป็นภาพที่เราเห็น แรงระเบิดของจรวด Hellfire มีความรุนแรงมากจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหมดทั้งลำ